เฮ้ยร้อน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 ทำไมวันนี้มันร้อนอย่างนี้เนี่ยทหารไปเอาอะไรที่มันเย็นๆมาดิ
เออท่านก็ออกมาจากไฟสิครับ มันจะช่วยท่านเย็นขึ้นนะครับ แล้วก็ผมมีวิธีแบบนี้นะครับ น่าช่วยท่านได้ น่าช่วยเย็นขึ้นนะครับ นี่ อ๋อ
โอ้ ไม่รู้ไหมฟ้าเนี่ย มันก้อนขี้เนี่ย
แล้วเออข้าก็รู้จัก ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ เขาสามารถเรียกลมเรียกฝนเรียกได้ทุกอย่างนะครับ ได้ข้าไปเชิญเขามาไหม
เดินมาไปให้มันมาเรียกหิมะมาให้ข้า
ได้เลยครับ
โอมหนา อาบูดาบีอาบีดาบูอาบูดาบีอาบีดา
เออ เจ้าคนที่อยู่ในบ้านน่ะ จงออกมามีธุระต้องการเรียกเจ้าไปออกมา
โหกำลังท่องมนต์มันๆเลยโอ้ กำลังท่องมนต์มันๆเลยโอ้มีอะไรโอ้
พระราชาเรียกเจ้า เจ้าทำแบบนี้เป็นใช่ไหม
โอ้ย ให้ทำอะไรน่ะ
ข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้ ว่ารีบตามข้าไปเฝ้าพระราชา
ได้เลย ไป อ่ะไม่ต้องหรอกเดี๋ยวผมไปเองได้
มา
เฮ้อ
อ่า
โอ้มาถึงแล้ว
นี่ไงท่านพระราชาของเรา
อืมสวัสดีครับมีเรียกผมมามีอะไรเหรอครับผม
ข้าร้อนนะเจ้าทำหิมะให้ตกหน่อยสิจะได้เย็น
ครับผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอ้มาแล้วก็เกิดมาแล้วก็เกิดหิมะต้องตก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 ฮ่าหิมะต้องตก เอ้ยเพียง นี่ไงครับโอเคหรือยัง
ๆโอ้ โอ้หิมะตกแล้ว แต่มันยังไม่เย็นเลยอะ
อ้าว
เดี๋ยวอะไรทำให้มันเย็นกว่านี้สิ
ไงปะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมก็จะหยุดหิมะนะครับผมโอเคขอท่องมนต์ก่อนนะครับโอ้หิมะจงหยุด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 ยาเพียง เพียง
งั้นเจ้าไปเสกลูกราหิมะมาให้ข้าสิมันน่าจะทำให้ความเย็นนั้นเพิ่มมากขึ้น
เอ่อขอโทษนะครับคือเอ่อผมไม่ใช่แอดมินนะฮะที่เสกได้ก็มีแค่หิมะแหละครับผมแหมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
อะไรกันแค่นี้ก็ทำไม่ได้หรือ อย่างเจ้ามันต้องโดนลงโทษ ทหาร
No
เอามันไปโดนยาราไนก้าจนตาย
ได้เลย
No no ไม่นะอ่า อ่าฮะอ่าช่วยด้วย
ตายซะ
ช่วยด้วย no ช่วยด้วยอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะช่วยด้วยอ่า
มันต้องโดนยาราไนก้าต่อโอ้อ้อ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 